EnigmaticView สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อใน part ที่สี่กันกับตำนานปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง ตนของโซโลมอน ปีศาจหมายเลข ห้าสิบห้า โอโรบาส ม้าที่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าชาย มีปีศาจในสังกัด ยี่สิบ กองพล เป็นผู้หยั่งรู้อดีต ปัจจุบัน อนาคต และความเป็นไปของโลก นอกจากนี้ยังทำให้ศัตรูกลับมาเป็นมิตรกันได้ โอโรบาสเป็นปีศาจที่ซื่อสัตย์ต่อผู้อัญเชิญไม่หลอกลวงใคร ปีศาจหมายเลข ห้าสิบหก เกรมอรี ปีศาจสาวสวย แต่ในคัมภีร์เรียกด้วยสรรพนามชาย สวมมงกุฎแบบดัชเชสและขี่อูฐ เป็นผู้มอบความรักให้แก่หญิงสาว โดยเฉพาะสาวบริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังหยั่งรู้อดีต ปัจจุบัน อนาคต และมีปีศาจในสังกัด ยี่สิบหก กองพล ปีศาจหมายเลข ห้าสิบเจ็ด ออเซ เสือดาวที่แปลงร่างเป็นคนได้ มีตำแหน่งเป็นอธิการนรก ควบคุมปีศาจสามกองพล ออเซ ทำให้คนประสิทธิ์ประสาทในวิชาทางด้านศิลปศาสตร์ คอยให้คำตอบเกี่ยวกับศาสตร์ลับบนโลก และทำให้ศัตรูกลายเป็นบ้าได้ แต่แค่ในระยะเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ปีศาจหมายเลข ห้าสิบแปด เอมี่ โดยปกติ เอมี่เป็นกองเพลิง แต่สามารถกลายเป็นมนุษย์ได้ เขามีอสูรในสังกัด สามสิบหก กองพล และดำรงตำแหน่งอธิการ เอมี่สอนวิชาดาราศาสตร์และศิลปศาสตร์ให้มนุษย์ และสามารถเปิดเผยที่ซ่อนสมบัติได้ ปีศาจหมายเลข ห้าสิบเก้า โอไรอัส ขุนนางใหญ่แห่งนรก มีอสูรในอานัตสามสิบกองพล โอไรอัสเป็นสิงโตขี่ม้าที่มีหางเป็นงู สอนมนุษย์เกี่ยวกับโหราศาสตร์ ดวงชะตาราศี และทำให้ศัตรูกลับเป็นมิตร นอกจากนี้ โอไรอัสยังสามารถแปลงมนุษย์ให้กลายร่างเป็นอะไรก็ได้ด้วย ปีศาจหมายเลข หกสิบ วาพูล่า สิงโตที่มีปีกเหมือนกริฟฟิน ดำรงตำแหน่งดยุค มีปีศาจในสังกัด สามสิบหก กองพล วาพูล่าสามารถสอนปรัชญา กลศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ข้อมูลสมัยหลังมีการเสริมว่าวาพูล่าเคยเป็นทหารของเทวดาชั้นสูง ก่อนที่จะตกลงมาจากสวรรค์ ปีศาจหมายเลข หกสิบเอ็ด ซากัน อธิการและมหาราชแห่งนรก ซากัน คุมกำลัง สามสิบสาม กองพล ลักษณะเป็นคนหัววัวมีปีกเหมือนกริฟฟิน มีความสามารถทำให้คนฉลาดขึ้น และเสกน้ำเป็นไวน์ และไวน์เป็นน้ำกลับไปกลับมา ทั้งเสกเลือดเป็นไวน์ได้ด้วย นอกจากนี้ยังแปลโลหะกลายเป็นเหรียญได้อีกด้วย ปีศาจหมายเลข หกสิบสอง วาลัก อธิการนรกผู้สามารถค้นหาและควบคุมอสรพิษได้ดั่งใจ ปรากฏตัวเป็นเทวดาเด็กขี่มังกรสองหัว มีปีศาจในสังกัด สามสิบ กองพล โดยชื่อของวาลักถูกนำไปตั้งเป็นชื่อผีแม่ชีในหนัง The Conjuring ภาคสองด้วย ปีศาจหมายเลข หกสิบสาม อันเดรส ขุนนางนรกผู้ปรากฏกายเป็นเทวดาหัวนกฮูก ถือดาบและขี่หมาป่าสีดำ เขาคุมปีศาจ สามสิบ กองพล ชอบทำให้สังคมเกิดความร้าวฉาน ถือเป็นอสูรที่อันตรายมาก สามารถฆ่าคนอัญเชิญได้หากไม่ระวังตัว ปีศาจหมายเลข หกสิบสี่ เฟลารอส ปีศาจกึ่งเสือดาวกึ่งคนผู้มีกำลังมากและฉลาดมาก ถามอะไรก็ตอบได้ แต่ถ้าไม่สร้างอาณาเขตสามเหลี่ยมเวทไว้ เฟลารอสมันจะโกหกและจะชวนคนอัญเชิญคุยเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ถาม เฟลารอสคุมปีศาจ สามสิบหก กองพล และสามารถเผาทำลายศัตรูได้ ปีศาจหมายเลข หกสิบห้า อันเดอร์ฟาส อสูรนกยุงผู้มีเสียงดัง มีความรู้เป็นเลิศทางด้านดาราศาสตร์ และเมื่อกลายร่างเป็นมนุษย์ ก็จะสอนภูมิศาสตร์ได้อย่างไร้ที่ติ ทั้งนี้ อันเดอร์ฟาสสามารถเสกคนให้เป็นนก และยังมีอสูรใต้สังกัดมากกว่า สามสิบ กองพล ปีศาจหมายเลข หกสิบหก คีมาริส อัศวินปีศาจขี่ม้าสีดำ ดำรงตำแหน่งขุนนาง สามารถหาสมบัติลับที่ซ่อนอยู่ และสอนการใช้ภาษา ตรรกศาสตร์ และการใช้คำพูด เพื่อทำให้คนเป็นนักรบแบบเดียวกับเขา คีมาริสมีปีศาจในสังกัด ยี่สิบ กองพล ปีศาจหมายเลข หกสิบเจ็ด อัมดูเซียส ใช่ครับ จากที่เห็นในภาพ อัมดูเซียส เป็นปีศาจยูนิคอร์นที่มีตัวเป็นมนุษย์แล้วมีเท้าเป็นอุ้งตีนสัตว์ อัมดูเซียสเป็นผู้คุมนักดนตรีในนรก ดังนั้นเมื่ออัญเชิญมันขึ้นมา ก็จะสามารถให้มันจัดการงานแสดงใหญ่ได้ นอกจากด้านดนตรีแล้ว อัมดูเซียสยังสามารถควบคุมฟ้าฝนและต้นไม้ได้ดังใจ ปีศาจหมายเลข หกสิบแปด เบริอัล พระเจ้าสร้างเบริอัลถัดจากลูซิเฟอร์ เขาเป็นเทพสวรรค์ที่มีรูปร่างงดงาม ทรงรถอัคคี แต่ต่อมาก็ตกสวรรค์แล้วกลายเป็นหนึ่งในราชานรกไป เขาคุมปีศาจ แปดสิบ กองพล และวิญญาณอีก ห้าสิบ กองพล เป็นมิตรที่ดี แต่การอัญเชิญต้องใช้เครื่องเซ่นสรวงบูชาให้เหมาะ มิเช่นนั้นจะไม่ได้รับอะไรตอบแทน ปีศาจหมายเลข หกสิบเก้า เดคาราเบีย ปีศาจผู้ปรากฏตัวมาเป็นดวงดาว แต่สามารถแปลงเป็นมนุษย์หรือนกก็ได้ เดคาราเบียเป็นขุนนางนรก มีอสูร สามสิบ กองพลในสังกัด เป็นผู้มีความรู้ด้านสมุนไพรศาสตร์และอัญมณี ปีศาจหมายเลข เจ็ดสิบ เซเร ชายหน้าตาดีขี่ม้ามีปีก เป็นปีศาจก็จริง แต่ในบันทึกระบุไว้ว่านิสัยค่อนข้างดี เซเรดำรงตำแหน่งเจ้าชาย คุมอสูรกว่า สามสิบ กองพล เขาสามารถไปไหนมาไหนบนโลกได้พริบตา เพื่อทำให้คำขอของผู้อัญเชิญเป็นจริง ปีศาจหมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด แดนทาเลียน ในยุคนรกผู้มีปีศาจในสังกัด สามสิบหก กองพล ปรากฏกายเป็นทั้งมนุษย์หญิงชาย สอนวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์แก่มนุษย์ สามารถให้คำปรึกษาได้ เพราะเข้าใจถึงจิตใจผู้อื่น และสามารถเปลี่ยนใจคนได้ ปีศาจหมายเลข เจ็ดสิบสอง อันโดรมาเลียส ชายผู้มีงูใหญ่ในมือ เป็นเอิญผู้มีอำนาจมาก เป็นผู้ที่ทวงของจากการถูกขโมยไปคืนมา และเปิดโปงความชั่วร้าย ความบิดเบี้ยวต่างๆ รวมไปถึงการเจรจาที่ไม่เป็นธรรม โดยอันโดรมาเรียส มีวิญญาณในสังกัด สามสิบหก กองพล เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับตำนานปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง ตนของโซโลมอน ใน part หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับ หากชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ